ผมก็เสริมมามากกว่าหลายพันเคสแล้วสำหรับคนไทยแล้วเนี่ยการทำเสริมใต้กล้ามเนื้ออาจจะเหมาะสมมากกว่า อันดับแรกคือเราต้องมั่นใจก่อนว่าเสริมหน้าอกเนี่ยจะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น ไม่อยากให้ทำตามเพื่อนหรือว่าทำตามกระแส สวัสดีครับผมนายแพทย์พลเดช สุวรรณภาหมอหลุยส์ Jarem Clinic ครับ การเสริมหน้าอกนะครับเราสามารถแบ่งได้หลายเทคนิคขึ้นกับว่าเราจะแบ่งด้วยวิธีอะไร อย่างเช่น แผลผ่าตัด แผลผ่าตัดก็แบ่งได้ 3 วิธีแล้วก็คือแผลที่อยู่ใต้ราวนม รักแร้หรือว่าปานนมนะครับหรือว่าเราจะแบ่งตามการวางของซิลิโคนที่ใส่เข้าไปในร่างกาย ก็สามารถแบ่งได้เป็นแบบใต้กล้ามเนื้อ เหนือกล้ามเนื้อ หรือว่าใต้ subfascial plane นะครับวิธีการผ่าตัดก็แตกต่างกันไปอีกครับการเสริมหน้าอกที่นิยมจริงๆ ก็คือการเสริมใต้กล้ามเนื้อ และการเสริมเหนือกล้ามเนื้อ ซึ่งมีความแตกต่างกันสำหรับคนไทยแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีเนื้อบาง แล้วก็มีกล้ามเนื้อน้อย การทำเสริมใต้กล้ามเนื้ออาจจะเหมาะสมมากกว่า ซึ่งแตกต่างกับชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติอาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกับของคนไทย และชาวต่างชาติอาจจะมีเนื้อหน้าอกเยอะอยู่แล้ว การทำเหนือกล้ามเนื้อก็ไม่ใช่แย่ครับผม ซิลิโคนเสริมหน้าอกที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่ก้อน แล้วก็แตกต่างกันไซส์อย่างเดียว มันมีทั้งความสูงความพุ่งเส้นผ่าศูนย์กลางที่แตกต่างกันไป มีทั้งแบบหยดน้ำทรงกลมผิวทรายผิวเรียบ มีหลายขนาดมากๆ ปริมาณซีซีก็มีหลายซีซีมากๆ เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นคนไข้คนหนึ่งแล้วใส่เข้าไปเลยโดยที่ไม่ได้มีการตรวจร่างกายนั้นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ปัญหาที่การเสริมหน้าอกอาจจะแบ่งด้วย 2 ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็คือใหญ่ไปเล็กไป หรือว่าไม่เหมาะสมกับรูปร่าง เป็นไปได้ว่าเห็นเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักใส่ปริมาณเท่านี้แล้วเราอยากใส่ตามเขา แล้วก็แพทย์ใส่ให้โดยไม่ได้มีการตรวจร่างกายที่ละเอียด ผลออกมาอาจจะไม่ได้แบบสมส่วนกับสมตัว อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เราชอบมากขึ้น ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือปัญหาที่เกิดจากการผ่าตัด อย่างเช่นแผลอักเสบเลือดคั่ง หรือว่าการเกิดพังผืดในอนาคตครับ ถ้าเราป้องกันได้ตั้งแต่ต้นผ่าตัดในสถานที่ดีๆ ปลอดภัยแพทย์มีฝีมือ ใช้ซิลิโคนที่มีคุณภาพเราก็สามารถป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเคสแก้ไขที่ทำมานานๆหลายปี มีพังผืดเกิดร่วมด้วย และบางครั้งก็มีซิลิโคนแตกที่มีซิลิโคนเหลวไหลออกมาอยู่ในช่องอก เราต้องทำการล้างก่อน แล้วก็เลือกซิลิโคนที่เหมาะสม เอาเศษซิลิโคนเก่าออก ถ้ามีพังผืดก็ต้องแก้พังผืดด้วย และกรณีนี้เนี่ยสมัยก่อนมักจะเสริมแบบเหนือกล้ามเนื้อโดยที่ไม่ได้มีการดูแลรักษา ก็จะทำให้หน้าอกมีความหย่อนคล้อยมากขึ้นด้วย นอกจากแก้ไขแล้วอาจจะต้องทำการผ่าตัดยกกระชับร่วมด้วยครับ ขอฝากไปถึงคนที่อยากจะเสริมหน้าอกนะครับ อันดับแรกคือเราต้องมั่นใจก่อนว่าเสริมหน้าอกเนี่ยจะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น และเราชอบหน้าอกของเราใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่เพิ่มความมั่นใจ ไม่อยากให้ทำตามเพื่อนหรือว่าทำตามกระแส ศึกษาข้อมูลให้ดีอ่านให้เยอะนะครับ แต่ว่าอ่านให้เยอะยังไงก็ควรจะต้องมาปรึกษาแพทย์ที่จะทำให้ก่อน ไม่ใช่ว่าไปเจอเซลล์คนขายหรืออะไรแล้วก็ตกลงทำเลย เราต้องปรึกษาแพทย์ทุกครั้งว่าเราเสริมหน้าอกจะออกมาเป็นแบบไหน ใช้ซิลิโคนอะไรผ่าตัดแบบไหนเราต้องเข้าใจนะครับ จากนั้นเมื่อเราตัดสินใจเลือกคลินิกเลือกคุณหมอที่เราทำแล้ว เราต้องดูว่าคลินิกนั้นหรือสถานที่นั้นมีการดูแลขั้นตอนเตรียมการผ่าตัดอย่างไรบ้าง เริ่มต้นโดยการตั้งแต่ก่อนทำเลยนะครับ คือการเตรียมตัวเตรียมร่างกาย มีการเจาะเลือดเจาะแลบว่าเลือดของเราปกติดีไหม พร้อมที่จะดมยาสลบหรือเปล่า มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า ถ้ามียาที่เราต้องกินประจำเนี่ยหยุดหรือเปล่าหรือว่ายังกินต่อไป หลังจากนั้นเมื่อผ่าเสร็จแล้วก็ต้องมีการดูแลหลังผ่าตัดที่ดี สถานที่นั้นๆมีขั้นตอนอย่างไรบ้างในการดูแลหลังผ่าตัด มีการนัดตรวจไหม ให้ทานยาอย่างไรดูแลแผลอย่างไร ไม่ใช่ว่าทำแล้วก็จบกันไป เพราะว่าการเสริมหน้าอกหรือว่าศัลยกรรมใดๆต้องมีการติดตามต่อเนื่องครับ นอกเหนือจากการเสริมหน้าอกที่จาเลมแล้วเนี่ยครับเราก็ยังมีการผ่าตัดยกกระชับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าการเสริมหน้าอกกับการยกกระชับนี่มันเป็นการผ่าตัดคนละแบบกัน เราสามารถทำการผ่าตัดยกกระชับ ไม่ว่าจะเป็นแผลตัวทีแผลโดนัทยกกระชับพร้อมเสริมหน้าอกเราก็ทำได้ นอกจากยกกระชับก็สามารถลดขนาดปานนมได้ด้วยอีกครับ เพราะฉะนั้นมาที่ Jarem Clinic ไม่ต้องห่วงว่าได้หน้าอกไม่สวย เราจะทำได้บูรณาการคือทำได้ครบเลย จากที่ผมเป็นแพทย์ศัลยกรรมผ่าตัดเสริมหน้าอกมานานนะครับ ผมก็เสริมมามากกว่าหลายพันเคสแล้ว ก็ได้เห็นทั้งเคสที่ดีมีปัญหาเคสที่มาปรึกษาเพื่อแก้ไขอะไรหลาย ๆ อย่าง และตอนนี้เนี่ย Jarem Clinic ของเราเนี่ยได้พัฒนามาอีกขั้นหนึ่ง เพิ่มศักยภาพมากขึ้น เปลี่ยนสถานที่ใหญ่มากขึ้น มีห้องที่รับรองมากขึ้น เพื่อให้คนไข้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยมั่นใจการเสริมหน้าอกครับ